ตอบคำถามนะคะ มีเพื่อนเราถามมานะคะว่า มีเพื่อนครบ หนึ่งพัน แล้วเนี่ย จะกดไลฟ์สดยังไง กดไลฟ์สดไม่ได้ ครูแหม่มไม่แน่ใจว่า คือไม่มีปุ่มไลฟ์สดนะคะ หรือว่าหาหาปุ่มไลฟ์สดไม่เจอนะคะ เดี๋ยวครูแหม่มจะทำคลิปสอนวิธีการเปิดปุ่มไลฟ์สดก่อนละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าหาปุ่มไลฟ์สดไม่เจอ อันนี้ต้องรายงานนะคะ ต้องรายงานที่ TikTok นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราก่อนนะคะ แล้วก็มากดปุ่มบวกด้านล่างนะคะ ตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าด้านล่างเนี้ยนี่จะมีปุ่มไลฟ์ขึ้นมาเห็นไหมคะ จะมีกล้อง มีด่วน มีไลฟ์ มี เอ็ม วี ให้กดตรงไลฟ์นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะโชว์ตรงนี้ให้เราเห็นนะคะคำว่าเริ่มไลฟ์นะคะ วิธีการก็คือให้กดตรงนี้แล้วเราจะสามารถไลฟ์ได้เลยนะคะ ตรงด้านนี้เขาก็จะโชว์ว่าขณะนี้นะคะมีมีผู้ที่ติดตามของเราเนี่ยกำลังใช้งานอยู่ ซึ่งถ้าเรากดกล้องไลฟ์สดตอนนี้นะคะ เพื่อนๆของเราเนี่ยเขาก็จะเห็นเราไลฟ์นะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาดูเราไลฟ์สดด้วยนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่เนาะที่ยังไม่เคยไลฟ์สด และอยากไลฟ์แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไลฟ์ยังไงนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็พิมพ์ชอบเป็นกำลังใจให้ครูแหม่มด้วยนะคะ ครูแหม่มสอนตัดต่อสวัสดีค่ะ